น่ากินอ่ะ
โอ้พัดลมอยู่ไหนเนี่ยแต่แม่เอาแม่ไปไหนเนี่ย
ยงกล้วยทอดยง
จ้าจ้า กินแล้วที่กินได้อะ
กล้วยทอดก็มี
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวก็
มันกินได้
หลับนะ
คอด้วยกันปกตินะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อืมอร่อย
อืม เป็นไง
ข้าว
เอานี่ตำหมูยอเฉย
อืม ตำมะละกอไม่เอาแล้วนะคะ เอานี่แหละ เอานี่แหละ
ตามมันไปแล้วหมูยอ
แล้วที่ใส่ถุงอะค่ะ ตำหมูยอ
เดี๋ยวค่อยตำ
อ๋อเดี๋ยว
ไปแกไปแล้วก็ตัดนะ
ค่ะ ค่ะที่ว่าเผ็ดนะคะไม่ใส่ถั่วลิสง ค่ะเผ็ดกะหน้าที่ว่าเผ็ดจีเลยค่ะ
อันนี้หมู
ขอบคุณค่ะ
เราก็ไม่กินเผ็ดเหมือนกันละ
ค่ะ
สั่งได้ตามเลยค่ะ
อันนี้หมูยอที่ไหนอร่อยดี
ก็ค่ะ
มีไหมสั่ง
จะถามว่า ตีนไก่มีไหมคะหมายถึงว่าบางทีเขาตำด้วยตีนไก่ไม่มีใช่ไหมคะ
อืม
มีไม่มี
อ๋อค่ะ
จะ
น่ะเห็นเขาชอบ
กินเหรอ จะกินเหรอ
อร่อย
จะกินตีนไก่ใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวจัดให้
อ๋อมีโอ้เก่งอะ หมายถึงใส่ยำนะคะ อร่อยใช่ไหม
อืม อร่อย
อืม อืมได้ไหนชิมไหม อืมอร่อยนะ อืม
โอ้
หมูสยอแป๊บหนึ่งนะคะ อร่อยไหมคะ
ค่ะอร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อย
อร่อย